ปีนี้นะคะ เรามาเริ่มฤดูกาล Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ กับ ยุวเฟิร์น ทรงงาม Miss Grand กรุงเทพมหานครปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ เรื่องประวัติของน้องเราไม่ต้องโฟกัสนะคะ แต่ขอโฟกัสที่ความสามารถโดยส่วนตัวและ outstanding อย่างไร ดูจากคลิปนี้ค่ะ ความเป็น Beauty Queen คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้มงใหญ่ไปแกรนด์อินเตอร์ ต้องสวยโดดเด่นฟาดลาตินได้แน่นอนค่ะ เรามาดูที่คลิปนี้ค่ะ ถ้ามองจากคลิปนี้ดีๆนะคะ ถ้าหากว่าบอสต้องการ โฟร์ บี ใน B ที่สี่ คือธุรกิจ เราสามารถพาน้องไปต่อยอดให้กับด้อมชาวจีนได้ หรือแม่แม่ชาวจีนนั่นเอง การเปลี่ยนลุคสไตล์แบบนี้ เอาใจแม่แม่จีนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ ลองดูสิคะว่าน้องคล้ายใคร ถ้าเอาในตามที่ความคิดเห็นของแพทนะคะ มีลุคคล้ายกับฟานปิงปิงค่ะ โอ้โห ดูสิคะ มีความสวยละมุนจึ้งจิตจึ้งใจจริงๆค่ะ รับประกันได้ว่าตกได้ทุกด้อมของแม่แม่จีนแน่นอน และมาที่ลุคสุดท้ายในคลิปนี้ค่ะ ขอบอกว่าน้องมีความเป็นสตาร์สูงมาก ดูสิคะ อย่างที่แพทบอกนะคะ น้องเปลี่ยนลุคได้ทุกลุค และลุคสตาร์นี่คือสำคัญที่สุด สามารถตอบโจทย์ได้เป็นพรีเซนเตอร์ในหลายๆแบรนด์ค่ะ บอกเลยว่าหน้าแบบนี้กวาดพรีเซนเตอร์ได้ทุกตัวแน่นอนค่ะ มาต่อกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย